ผักมาสับเพิ่ม เออ อ่ะสับสับ เออสับสับ วันนี้ทำอะไรกินครับ Chef Chef ทำอะไรกินครับ หั่นยังหั่นยังไง หั่นยังไงครับ Chef Chef หั่นใบไม้ก่อนครับ <laughs> อ๋อ อย่างนี้เหรอครับแล้วเอาใบไม้มาเพิ่มยังเอามาสับเพิ่มยังผักอะ เอาผักมาสับเพิ่มยังผักหมดแล้วครับ Chef Chef ผักหมดแล้วไปเอาผักมาเพิ่ม <laughs> เอาผักมาเพิ่มเร็ว เออเอาใบผักมาเพิ่ม เอามาหลายๆใบหน่อยครับ Chef เออมาหลายใบหน่อย อ่ะสับเพิ่มสับเพิ่ม อ่ะใส่สับหั่นด้วยหั่น หั่นยังไง หั่นยังไงครับ Chef เออหั่นอย่างนี้เหรอครับอืมหั่น อ๋อ Chef ครับ Chef มองกล้องหน่อยครับ Chef bye bye หน่อยครับ Chef ครับ bye bye Chef bye bye หน่อยครับ bye bye